พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์หรือมี่เล็กผ่อสัก เป็นหนึ่งในพระโพธิสัตว์ที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนามหายาน ผู้คนเชื่อกันว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในอนาคตหลังจากสิ้นยุคพระโคตมพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในประเทศจีน ญี่ปุ่น และทั่วโลกที่นับถือพุทธมหายาน โดยเชื่อกันว่าปัจจุบัน พระศรีอริยเมตไตรประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นดินแดนของพระโพธิสัตว์ที่เตรียมตัวมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และเป็นที่เชื่อกันว่าเมื่อพระพุทธศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้าถึงจุดสิ้นสุดและหมดไปจากโลก พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่อเผยแพร่ธรรม และนำพามวลมนุษย์สู่ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏอีกด้วย โดยในปัจจุบันรูปลักษณ์ที่คุ้นตาของพระศรีอริยเมตไตรในนิกายพุทธมหายานที่เรามักจะพบเห็นบ่อยๆ โดยเฉพาะในวัดจีนหรือศาลเจ้าต่างๆ คือพระพุทธรูปที่มีลักษณะอ้วนพลุย ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สะท้อนถึงความเบิกบาน ความไม่มีทุกข์ ไม่มีความกังวล บางครั้งเราก็จะเห็นเด็กๆปีนป่ายอยู่บนตัวของพระองค์ ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเป็นพระที่ใจดี มีเมตตา และเป็นที่รักของเด็กๆ ความอ้วนและการเปิดเผยท้องพรุยนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และความสุขในชีวิตอีกด้วย แม้ว่าจะมีความสับสนในบางพื้นที่เกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างพระศรีอริยเมตไตรกับพระสังกัจจาย ซึ่งเป็นสาวกของพระโคตมพุทธเจ้า แต่ในพุทธศาสนามหายานส่วนใหญ่ถือว่ารูปเคารพของพระศรีอริยเมตไตรเป็นสัญลักษณ์ของความเบิกบานและความสงบสุขมากกว่าเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบที่แสดงถึงลักษณะหลวงพ่อองค์อ้วนถือถุงย่ามที่เราคุ้นเคย ส่วนพระสังกัจจายเราจะเห็นว่าเป็นพระเจ้ามือกุมท้องเสียมากกว่า มีเรื่องเล่ากันว่าพระศรีอริยเมตไตรหรือที่คนจีนเรียกว่าหลวงพ่อถุงย่ามท่านเป็นพระภิกษุในสมัยราชวงศ์ถังถึงราชวงศ์ซ่งและมีชื่อจริงว่าชีฉือ โดยหลวงพ่อองค์นี้มีลักษณะพิเศษที่พกถุงย่ามขนาดใหญ่ไปทุกหนแห่ง ซึ่งสัญลักษณ์นี้สื่อถึงความไม่ยึดติดและการปล่อยวาง เนื่องจากท่านมักจะแจกจ่ายสิ่งของต่างๆที่อยู่ในถุงให้แก่ผู้ที่เดือดร้อนและยากไร้ รูปลักษณะของหลวงพ่อถุงย่ามเป็นพระที่มีรูปร่างอ้วนใหญ่ใบหน้ายิ้มแย้มซึ่งถูกตีความว่าเป็นการสะท้อนถึงความสุขภายในใจที่เปี่ยมล้น และท่านยังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามและใจเย็นมากจนเป็นที่รักของทุกคน ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อถุงย่ามได้นั่งเข้าสมาธิและดับขันไปที่วัดงักลิ้ม แต่ก่อนที่จะดับขัน ท่านได้เขียนบทกลอนที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางว่า พระเมตไตรคือพระเมตไตรแบ่งกายเป็นพันหมื่นโกฏให้คนได้เห็นทุกเวลา แต่คนกลับไม่รู้จัก หลังจากที่ท่านดับขันไป หลายคนในแวดวงพุทธศาสนามหายานเชื่อว่า หลวงพ่อถุงย่าม เป็นนิรมานกายของพระศรีอริยเมตไตรที่จะลงมาช่วยโปรดสัตว์ในโลกมนุษย์ และด้วยเหตุนี้รูปเคารพของหลวงพ่อถุงย่าม จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของพระศรีอริยเมตไตรในหลายวัดมหายาน และเมื่อถึงเวลาที่สมควร พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์เป็นที่เชื่อว่าจะลงมาตรัสรู้ เมื่อสังคมมนุษย์ถึงจุดต่ำสุด และจะช่วยชี้นำสัตว์โลกให้กลับเข้าสู่หนทางแห่งธรรม พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับสัญลักษณ์แห่งการหลุดพ้นและความสำเร็จ ซึ่งในขณะนี้พระวิศวปาณีโพธิสัตว์ก็จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือมนุษย์ให้กลับเข้าสู่ทางธรรมเช่นกัน และในศาสนาพุทธนิกายมหายานได้กล่าวถึงสัตว์คู่บารมีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยกัน อันได้แก่ องค์ที่หนึ่ง พระกักกุสันโธพุทธเจ้า สัตว์คู่บารมีคือไก่ องค์ที่สอง พระโกนาคมโนพุทธเจ้า สัตว์คู่บารมีคือนาค องค์ที่สาม พระกัสสโปพุทธเจ้า สัตว์คู่บารมีคือเต่า องค์ที่สี่ พระสมณโคดมพุทธเจ้า สัตว์คู่บารมีคือโค และองค์ที่ห้านั่นก็คือ พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า สัตว์คู่บารมีก็คือสิงห์นั่นเองครับ และนี่ก็คือประวัติของมี่เล็กผอศักดิ์หรือพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ที่รอการตรัสรู้เป็นพระเจ้าในอนาคต ถ้าประวัติที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัย แต่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นอันชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ